สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้น้ำนักเหลือเก่าเจ้า วันนี้มาเกือบ 6 โมงแล้วเจ้า ทำกับข้าวอย่างเสร็จ วันนี้ตำน้ำพริกอ่อง แล้วก็นึ่งผัก แล้วก็ทอดไก่หื้อน้องปิ้น วันนี้เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลงเหมือนเดิม น้ำเย็นขนาดเจ้า เจ้าป้าปวดขาเลย มาผ่อกำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก่อ น้ำเลิกขนาดเจ้า แล้วน้ำก็ขุ่นตวย ว้าย เหลือสองตั๋วเจ้า เหลือป๋าแว่น ป๋าบักกะโดเจ้า กับป๋าสร้อยนกเขาเจ้า ป๋าสร้อยมนกระโดดไปเหียเจ้า ขี้คอก็นัก สองตั๋วเจ้า ป๋าขาวป๊อก ติดแจ่งนี่เจ้า น้ำสกปรกขนาดเจ้า ป๋าสไตล์นึ่งตั๋วเจ้า <laughs> คือตั๋วเดียวก็ต้อง <laughs> ป๋าแว่นนี่นึ่งตั๋วเจ้า ชักจะหากิ๋นลำบากไปติ๊กๆ แล้วเจ้า โอ้ย ตกน้ำไปจ๋นได้เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายตกน้ำไปเหีย เหลือป๋าสไตล์กับป๋าแว่น ป๋ายังหาเขียมๆ อยู่เจ้า <laughs> อ้าย อ้าย สี่ตั๋วเจ้า ไปบ่รอดสักตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมนสามตั๋วเจ้า แล้วก็ป๋าขาวป๊อกตั๋วนึ่ง กระโดดนี่กา ว้าย ไปหมดเจ้า เหลือสักตั๋ว <laughs> สามตั๋วเจ้า กระโดดออกไปหมดอย่างสวยงาม ได้กะอ้าวอย่างเดียวเจ้า <laughs> อารมณ์เสียขนาด อ้าว อ้าว <laughs> สองตั๋วเจ้า รอบนี้บ่รอดเจ้า ป๋าสร้อยมน โอ้ย ป๋าแว่นหลอกตกไปเหีย ป๋าขาป๊อกกับป๋าแว่นเจ้า คือต๋อนนี้ตั๋วใดต้วงบ่ได้เลยเจ้า โดนยับหมด <laughs> โอ้ย กระโดดเกือบบ่ได้เจ้า ป๋าสร้อยมน กระโดดเก่งขนาดเลยเจ้า แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า โอ้ย กระโดดไปจ๋นได้เจ้า มันหยังมาโดดเก่งเลยเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าขาป๊อกสองตั๋ว แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า โอ้ย กระโดดไปปุ้นบุ๋มเอาเจ้า เหลือก็ป๋าแว่น ป๋าแว่นจะได้บ่กระโดดเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยนี่กระโดดบุบบับบุบบับเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมนกับป๋าขาป๊อก เริ่มจะมืดแหมแล้วเจ้า ตกได้กำเดียวหื้อแต๊ ว้าย กระโดดไปหมดเจ้า เหลือตั๋วเดียว <laughs> โดดซ้ายโดดขวาเจ้า ตึงฮ้ายขนาดแล้วเจ้า ป๋าสร้อยมน ได้สามตั๋วเจ้า ตั๋วน้อยเดียวนะเจ้า นี่กระโดดปอมแปมปอมแปมเนี่ยกับมีเป๋นสิบเจ้า ได้ป๋าขาวป๊อกสองตั๋ว แล้วก็อันป๋าสร้อยมนตั๋วนึ่งเจ้า <laughs> ต้องมานั่งอธิบาย เพราะว่าได้น้อยมากเจ้า <laughs> เอ้า ตั๋วเดียวนะเจ้า มันกระโดดซ้ายกระโดดขวาเจ้า ได้ป๋าแว่นนึ่งตั๋ว แล้วก็ป๋าสร้อยมนตั๋วนึ่งเจ้า มันฮ้ายฮ้ายขนาดเลยเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ป๋าหยังเจ้า ได้ป๋านิลเจ้า ป๋านิลกับป๋าสร้อยเจ้า ได้ป๋านิลตั๋วใหญ่มานึ่งตั๋วเจ้า กับป๋าสร้อยกับป๋าแว่น ป๋าสร้อยตั๋วนี้บ่โดดเลยเจ้า มันลักมากับป๋านิล เอ้า เอ้า กระโดดเจ้า ตั๋วเดียวเจ้า กระโดดนี่กะ ป๋าสร้อยมนเจ้า นึ่งตั๋ว แล้วก็ป๋าแว่นนึ่งตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อย ป๋าขาวป๊อก ยุงนักขนาดเลยเจ้า เอา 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 กระโดดเจ้า กี่ตั๋ว สองตั๋วเจ้า กระโดดเดียวกั๋นมีเป๋นสิบเจ้า ป๋าสร้อยมน นึกว่าบ่ได้เจ้า ได้ตั๋วอยู่ มืดแล้วเจ้า ผ่อบ่หันละ ยุงนัก โอเคเจ้า มืดตึ๊บตื่นแล้วเจ้า แล้ววันนี้ฮู้สึกว่าอากาศจะเย็น เริ่มเย็นขนาด น้ำลงน้ำมา ต๋อนนี้น้ำอยู่เกิ่งขาเจ้าป้าเจ้า น้ำเย็นจะบ่ปวดขาหมดเลย แล้วอากาศก็มีเมฆ มีอะหยังขึ้นมาเต็มเลยเจ้า สงสัยจะหนาวแหมแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าก่อน กว่าจะเก็บจ๋ำ <coughs> อากาศเย็นเจ้าป้าเริ่มไอแหมแล้วเจ้า โอเคเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า ค่ำมืดทุกวัน ถ้าไปตกจ๋ำแลง <laughs> มันกระโดดไปนักขนาดนะเจ้า บ่ค่อยได้มัน ป๋าสร้อยข้างลาย เออ ป๋าสร้อยมน ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า ได้หมอกปอกิ๋น เจ้า ได้ป๋านิลมาตั๋วนึ่ง ได้สักประมาณ 3-4 ขีดก็ได้อยู่เจ้า เปลี่ยนเอาอะนะเจ้า เพราะว่าป๋ามันเขียมขนาด แล้วไอ้ป๋าสร้อยมนก็ฮ้ายฮ้ายเจ้า กระโดดตี้กา อ้าย ขี้มูกไหลมาเจ้า โอเคเจ้า <coughs> หนาวขนาดเลยเจ้าวันนี้ เจ้าป้าขาสึงแข้งสึงขาสึงหมดเลยเจ้า ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า นี่เจ้า หันมันกระโดดนี่ก็ม่วนอยู่เจ้า เถิงบ่ได้แต่ก็ม่วนอยู่ <coughs> เมื่อคืนเจ้าป้าป้อมได้นอนเจ้า ไออยู่หั้นนะเจ้า กิ๋นน้ำอุ่นจะได้ก็ได้ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเจ้าป้าตลอด บ่ดีก้ายกั๋นนะเจ้า ช่วงนี้ทนดูไปก่อนนะเจ้า เพราะว่าถ้าบ่อั้น ถ้าก้ายกั๋นเดี๋ยวเจ้าป้าก็บ่ได้คลิป มีคลิปลงหื้อได้ดูกั๋น ปอหื้อได้หายง่อมเจ้า ปอได้กิ๋นอยู่ แต่ว่าจะได้นักๆ เหมือนกู้เตื้อมันบ่มีแล้วเจ้า เพราะว่าน้ำนัก ต๋อนนี้เขาบึงฝายกั๋นตลอดเวลาเลยเจ้า แล้วน้ำมันลงเลิกขนาดเลยเจ้า ขนาดอยู่ตังแคมอะเจ้า เปียงขาเจ้าป้า ถ้าลงไปตี้ตกกู้เตื้อต๊องฝายนะ ประมาณปู๊นนะเจ้า อกหรือคอปู๊นนะเจ้า ตี้ลงกู้เตื้อ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย